สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ขุมทรัพย์ออนไลน์ เส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ความร่ำรวยโดยเร็วที่สุด ง่ายที่สุด และอาจเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่ค่ะ โปรแกรมขุมทรัพย์ออนไลน์ คือโปรแกรมการสร้างรายได้อัตโนมัติ โดยที่คุณทำได้ง่าย สะดวก ทุกที่ทุกเวลา เกิดรายได้จริง ซึ่งจะแตกต่างจากการทำงานออนไลน์ที่คุณเคยรู้จักอย่างสิ้นเชิงค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราให้คุณทดสอบโปรแกรมก่อนฟรี เพื่อเป็นการสร้างโอกาสแก่คุณค่ะ โปรแกรมขุมทรัพย์ออนไลน์ทำงานโดยเริ่มจากคุณ เป็นผู้สนใจ เห็นโอกาส และลงทะเบียนเข้ามาทดสอบระบบ และมีผู้สนใจเข้ามาทดสอบระบบต่อจากคุณ ดังภาพตัวอย่างที่เห็นนะคะ ซึ่งสายงานที่เกิดขึ้นนี้ได้มาจากโปรแกรมขุมทรัพย์ออนไลน์ทำงานให้อัตโนมัติ หรือคุณสามารถเป็นผู้แนะนำมาเองก็ได้ค่ะ เมื่อคุณทดสอบโปรแกรม และเห็นว่าเกิดสายงานของคุณจนเป็นที่พอใจแล้ว และคุณต้องการรับรายได้จากสายงานที่เกิดขึ้นนี้ คุณควรขึ้นตำแหน่ง ซึ่งการขึ้นตำแหน่งในที่นี้หมายถึง เงื่อนไขในการรับรายได้ของคุณนะคะ รายละเอียดคุณสามารถดูเพิ่มเติมได้จากเมนูการขึ้นตำแหน่งค่ะ รายได้ที่คุณจะได้รับมาจากคนทั้งหมดที่อยู่ในสายงานของคุณดังนี้ค่ะ คุณเข้ามาทดสอบโปรแกรมจนพอใจ และคุณได้ขึ้นตำแหน่งเพื่อรับรายได้ ยกตัวอย่างที่ตำแหน่งบอลนะคะ ตำแหน่งนี้มีคะแนนกำกับที่ สามร้อย พี วี และคนในสายงานคุณได้ขึ้นตำแหน่งเช่นเดียวกันดังภาพตัวอย่างค่ะ จะเห็นได้ว่าเกิดเป็นคะแนนด้านซ้ายทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย คะแนน คะแนนด้านขวาอีก สองพันหนึ่งร้อย คะแนน เราจะคิดรายได้ให้คุณจากคะแนนที่เท่ากันทั้งสองข้างค่ะ โดยนำมาคูณที่คะแนนฝั่งซ้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขวา ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท นี่คือรายได้ของคุณค่ะ นี่เป็นตัวอย่างสายงานเพียง สิบสี่ คนเท่านั้นนะคะ และมันจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ด้วยโปรแกรมของเราค่ะ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้คุณอย่างไม่สิ้นสุดเลยทีเดียว โอกาสเป็นของผู้ที่เห็นเท่านั้นค่ะ โปรแกรมสร้างขึ้นเพื่อผู้เห็นโอกาสและต้องการคว้าไว้เท่านั้น ความสนุกของโปรแกรมอยู่ตรงนี้ค่ะ หากคุณเข้ามาร่วมทดสอบระบบจนเกิดสายงานแล้ว แต่คุณยังไม่ตัดสินใจขึ้นตำแหน่งเพื่อรับรายได้ และมีผู้อื่นเห็นโอกาส ตัดสินใจขึ้นตำแหน่งก่อนคุณ คุณจะถูกสลับที่กับผู้นั้นทันทีค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าการชิงตำแหน่งนะคะ และเขาจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้จากสายงานทั้งหมดแทนคุณค่ะ หากคุณเห็นโอกาส และพร้อมเข้ามาทดสอบโปรแกรมกับเราแล้ว คลิกที่ลงทะเบียนได้เลยค่ะ